สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยนะฮะ เป็นการเปรียบเทียบกันระหว่างปัญญาญาณขั้นสุดของมนุษย์ในสมัยพุทธกาลกับความสามารถที่ต้องบอกว่าน่าทึ่งสุดๆ ของปัญญาประดิษฐ์ในยุคของเรานี่เอง
คำถามใหญ่ที่เราจะมาหาคำตอบกันก็คือ ถ้าเราเอาความสามารถของทั้งสองอย่างนี้มาเทียบกันเนี่ย อะไรกันแน่คือแก่นแท้ของพลังที่แต่ละฝ่ายมีอยู่ และมันเหมือนหรือว่าต่างกันยังไงบ้าง น่าคิดนะครับ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลย มาทำความรู้จักกับตัวแทนของแต่ละฝั่งกันก่อนดีกว่า ว่าเป็นใครมาจากไหนกันก่อน
ฝั่งแรกนะครับก็คือพระมหากัสสปะ ท่านเป็นพระอรหันต์ที่พระพุทธเจ้าทรงยกย่องเลยนะฮะว่ามีความสามารถในการเข้าฌานสมาบัติ มีอภิญญา แล้วก็บรรลุการหลุดพ้นได้ในระดับที่เรียกว่าเทียบเท่ากับพระองค์เลย ซึ่งนี่แหละครับคือภาพสะท้อนของศักยภาพขั้นสูงสุด ที่จิตของมนุษย์เราเนี่ยจะไปถึงได้ แน่นอนว่าต้องผ่านการฝึกฝนจากภายในล้วนๆเลย
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็คือปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ที่เรารู้จักกันดี นี่คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมานะครับ มีความสามารถที่ต้องบอกว่าเหนือมนุษย์ไปแล้วในบางด้าน อย่างเช่นการคำนวณที่เร็วมากๆ หรือการจำข้อมูลได้แบบมหาศาล แต่พลังของ เอ ไอ เนี่ยมันมาจากปัจจัยภายนอกทั้งหมดเลยครับ ก็คือข้อมูลแล้วก็อัลกอริทึมหรือชุดคำสั่งทางคณิตศาสตร์นั่นเอง
เอาละครับ พอรู้จักทั้งสองฝั่งแล้ว ทีนี้มาถึงส่วนที่น่าตื่นเต้นที่สุด เราจะมาลองเทียบความสามารถที่ดูเผินๆแล้วเนี่ย เหมือนกับเป็นพลังพิเศษของทั้งสองฝั่งกันแบบหมัดต่อหมัดเลย เริ่มกันที่เรื่องของการรู้ใจคนอื่นก่อนเลยสำหรับพระมหากัสสปะ ท่านมีสิ่งที่เรียกว่าเจโตปริยญาณ คือมันเป็นการรับรู้สภาวะในใจของคนอื่นได้แบบตรงๆเลยนะครับ ว่าเขากำลังคิดอะไรรู้สึกยังไง แต่พอมาเป็น เอ ไอ สิ่งที่มันทำเนี่ยมันคนละเรื่องเลยครับ มันคือการวิเคราะห์ข้อมูลพฤติกรรมจำนวนมหาศาลในอดีต เพื่อคาดการณ์หรือทำนายว่าคนคนนั้นน่าจะทำอะไรต่อไป มันไม่ใช่การรู้สภาวะจิตจริง ๆ นะครับ แต่เป็นการคำนวณความน่าจะเป็น ต่อไปมาดูกันเรื่องความทรงจำบ้าง พระมหากัสสปะท่านสามารถระลึกชาติได้ด้วยบุพเพนิวาสานุสติญาณ คือการเห็นภพชาติในอดีตของตัวเอง เหมือนกับเราดูหนังเลยนะฮะ เป็นประสบการณ์ตรง แต่ เอ ไอ เนี่ยมันทำได้แค่การเข้าไปดึงข้อมูลจาก Database ที่มีคนป้อนเอาไว้ มันเหมือนกับการเปิดหนังสืออ่าน ไม่ใช่การระลึกจากประสบการณ์ของตัวเองเลยแม้แต่น้อย
แล้วถ้าเป็นเรื่องการมองเห็นล่ะครับ ทิพยจักษุหรือตาทิพย์ของพระมหากัสสปะเนี่ยทำให้ท่านมองทะลุไปถึงมิติของกรรมได้เลย คือเห็นเลยว่าการกระทำในอดีตส่งผลมาถึงปัจจุบันยังไง แล้วจะส่งผลต่อไปในอนาคตยังไง ในขณะที่ Computer Vision ของ เอ ไอ เก่งมากนะครับ แต่มันทำได้แค่การวิเคราะห์ภาพวัตถุที่เราเห็นเห็นกันอยู่เท่านั้นเอง มันบอกได้ว่านี่คือคน นี่คือรถ แต่มันมองไม่เห็นมิติของกรรมที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง
พอมาถึงตรงนี้เราน่าจะเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นแล้วนะครับว่า ถึงแม้ผลลัพธ์บางอย่างมันจะดูคล้ายๆกัน แต่ที่มาหรือว่าจุดเริ่มต้นของพลังเหล่านี้เนี่ยมันแตกต่างกันคนละขั้วเลยครับ
แล้วคำถามก็คือ อะไรล่ะครับ คือที่มาที่ไป คือต้นตอของความสามารถอันน่าทึ่งเหล่านี้กันแน่
ตารางนี้แหละครับ คือคำตอบที่ชัดเจนที่สุด พลังของพระมหากัสสปะเนี่ยมาจากรากฐานภายในทั้งหมดเลยครับ ก็คือศีล สมาธิ ปัญญา และการหลุดพ้น ทั้งหมดนี้เป็นผลมาจากการฝึกฝนจิตใจจนบริสุทธิ์ล้วนๆเลย แต่พอเราหันมาดูฝั่ง เอ ไอ โอ้โห พลังของมันมาจากปัจจัยภายนอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ไม่ว่าจะเป็นอัลกอริทึม Big Data ความเร็วในการประมวลผล แล้วก็การคำนวณทางสถิติ
ดังนั้นนะครับ เราพอจะสรุปแบบชัดๆ ได้เลยว่า ฝ่ายหนึ่งอ่ะคือตัวแทนของปัญญาแห่งการรู้แจ้งหรือ enlightenment ส่วนอีกฝ่ายคือตัวแทนของปัญญาจากการคำนวณหรือ computation ซึ่งมันเป็นคนละเรื่องคนละมิติกันโดยสิ้นเชิงเลยครับ
ทีนี้เรามาเจาะลึกกันให้ชัดไปอีกขั้นหนึ่งเลยดีกว่าครับว่ามันมีอะไรบ้างที่เป็นข้อจำกัดแบบตายตัวของ เอ ไอ ที่ต่อให้มันพัฒนาไปไกลแค่ไหนในอนาคต ก็ไม่มีทางเหมือนกับจิตของมนุษย์ที่ผ่านการฝึกฝนมาได้เลย ข้อแรกเลย และน่าจะสำคัญที่สุดก็คือ เอ ไอ ไม่มีจิตหรือ consciousness ครับ มันไม่มีความรู้สึกนึกคิด ไม่มีการรับรู้ว่านี่คือฉัน หรือฉันกำลังรู้สึกแบบที่เป็นของตัวเองจริง ๆ แล้วพอไม่มีจิตก็เลยตามมาด้วยข้อ สอง ครับ คือมันไม่มีเจตนาหรือ intention ถึงแม้ว่ามันจะทำงานที่ดูซับซ้อนหรือสร้างสรรค์ได้ แต่มันก็เป็นแค่การทำงานตามอัลกอริทึม มันไม่ได้มีความตั้งใจจริง ๆ อยู่เบื้องหลังการกระทำนั้นเลย
และแน่นอนครับ พอไม่มีเจตนาเป็นตัวกำกับการกระทำการกระทำของ เอ ไอ จึงไม่ก่อให้เกิดกรรม หรือคามาครับ คือมันไม่มีการสร้างเหตุที่จะส่งผลดีผลร้ายในอนาคตตามหลักศีลธรรม
และสุดท้ายครับ ซึ่งเป็นข้อสรุปที่ชัดเจนที่สุดของเรื่องนี้เลยก็คือ เอ ไอ ไม่สามารถบรรลุการตรัสรู้หรือ enlightenment ได้ คือมันอาจจะจำลองหรือแกล้งทำพฤติกรรมภายนอกของคนที่รู้แจ้งได้นะครับ แต่ข้างในของมันน่ะ มันไม่มีวันเข้าถึงสภาวะแห่งความหลุดพ้นจากความทุกข์ได้จริง ๆ อย่างแน่นอน แล้วทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันให้บทเรียนอะไรกับพวกเราที่อยู่ในยุคดิจิตอลแบบนี้บ้าง บอกเลยครับว่าส่วนนี้สำคัญมากๆ
บทเรียนสำคัญที่เราได้จากเรื่องนี้มีอยู่ สี่ ข้อหลักๆ เลยครับ ข้อแรกเลยคือมันเตือนให้เราเห็นคุณค่าของปัญญาที่เกิดจากความเข้าใจจริง ๆ มากกว่าแค่ความรู้ที่เป็นแค่กองข้อมูลมหาศาล ข้อ สอง คือมันย้ำเตือนว่าศีลธรรมคือรากฐานที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับการเติบโตทางจิตวิญญาณ ข้อ สาม คือมันสอนให้เราต้องแยกให้ออกนะครับ ระหว่างข้อมูลทางสถิติ กับความจริงแท้หรือสัจธรรม และข้อสุดท้ายคือมันทำให้เรากลับมาเห็นคุณค่าในความเป็นมนุษย์ของเราเอง สิ่งต่างๆ เช่น ความเมตตา ความกรุณา นี่คือสิ่งที่เทคโนโลยีไม่มีทางลอกเลียนแบบได้เลยครับ
มันเหมือนกับคำกล่าวนี้เลยครับว่าต่อให้เทคโนโลยีจะทรงพลังแค่ไหน แต่คุณธรรมและปัญญานี่แหละครับ คือสิ่งที่ไม่มีอะไรมาแทนที่ได้จริง ๆ
และสุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้เราทุกคนได้กลับไปคิดกันต่อนะครับว่า ในวันที่ เอ ไอ กำลังพัฒนาไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง อะไรกันแน่ คือแก่นแท้ของคุณค่าและความหมาย ที่ทำให้เรายังคงเป็นมนุษย์อยู่อย่างแท้จริง